ก็สวัสดี คุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้พบกับช่อง ต้า กิตติศิลป์นะครับผมวันนี้ จะมาให้ดู เหรียญ เสือคำรามนะครับปี20นะครับ2โค้ดนะครับผม2โค้ด นี้ยังไม่ดูจุด ตำหนิจ่ายตังเล็กๆน้อยๆครับ ไม่มากก็น้อยนะครับผม อาจจะใช้ได้นะครับผมลองใช้วิธีผมไปดูนะครับ จะพูดว่ามันเป็น อาจจะ เป็นสไตล์ของผมผมดูอย่างนี้นะส่วนมากผมไม่ค่อยจำ ตำหนิแล้วพี่จำแค่ขอบตัดเบสิกเหรียญแค่นั้นแหละครับหน้าหลวงปู่โค้ดเงี้ยครับ แต่เหรียญนี้นะครับ บอกเลยว่า สวยแชมป์มากแล้วพี่ใคร นี่สวยแชมป์จัดพี่นะครับตรงนี้ นะครับ2โค้ดนะครับผมตรงนี้2โค้ดนะครับ แบบว่า ผิวแดงแป๊ดนะครับผิวแดงแป๊ด ผิวแดงแป๊ดนะครับ ก็หายไปนานพี่ก็ช่วงนี้วุ่นพี่เดินสนามพระเช่าพระ ไม่ได้วุ่นหรอกครับพี่ ไม่ได้พูดไม่วุ่นก็ <laughs> เริ่มงงๆสับสนแล้ว ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ทำคลิปนะพี่ จะมาสอนดูคร่าวๆเล็กๆน้อยๆนะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ เดี๋ยวองค์นี้บอกเลยว่า สวยมากนะครับสวยแบบสวย ยังไม่เรียกว่าแชมป์ครับแบบว่าสวยผิวไฟดุครับ เห็นไหมครับผิวแดงมากครับ จมูกไม่เปิดเลยนะครับองค์นี้ นะครับ เดี๋ยวจะมาให้สอนดูให้สอนดูไม่ให้สอน <laughs> ดูครับพี่มัน สวยมากครับ จะเข้าเรื่องเลยกันครับ เหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับ เสือคำรามปี20นะครับ จะมีบล็อกเมตตานะครับบล็อกแรกนะครับ แล้วก็โค้ดเดียวโค้ดดอกจันก็คือจะมีแค่ตรงนี้ตรงนี้ไม่มี แล้วมี2โค้ด นะครับ2โค้ดก็จะมีอย่างนี้ นะครับแล้วก็โค้ดบัว โค้ดตะกร้อนะครับผมมีแยกด้วยกันกี่บล็อก โค้ดเมตตาโค้ดเดียว2โค้ด5บล็อกนะครับผม นะครับ เราไปดูเลยนะพี่เดี๋ยวให้ดูจำหน้าจำตาหลวงปู่นะครับ นี่ครับ เสน่ห์ของพระเครื่องครับคือความสวยครับพี่ นะครับ แป๊บนึงนะครับ หนึ่งจัดกล้องกัน ช่วยกด ติดตามกดแชร์กดไลค์น้องด้วยนะครับผม ก็จะได้มีกำลังใจทำคลิปออกมาให้ท่านพี่ ชมกันด้วยนะครับผม องค์นี้ถือว่าฟอร์มแชมป์มากเลยนะครับ ให้จำหน้าจำตาหลวงปู่ก่อนแล้วกันครับ ดูห่วงครับ จำขอบตัด ขอบตัดต้องฉีกขาดนะครับผม ส่วนมากนะครับจำไว้เลยนะครับ ส่วนมากนะครับที่ผมเคยมองนะครับคำรามนะครับ จะเป็นแบบนี้แทบทั้งหมดเลยนะครับ แต่แท้นะครับผมแต่ส่วนมากจะเป็นแบบนี้แต่ก็ฉีกขาดนะครับผม นะครับ แต่เป็นขอบแต่เป็นขอบตัดฉีกขาดนะครับผมแต่ส่วนมากพี่ลองสังเกตนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับถ้าผมสอนผิดพลาดหรือว่าบอกผิดพลาด การใดขออภัยด้วยนะครับผมลองสังเกตนะครับ ส่วนมากจะเป็นอย่างนี้นะครับพี่แต่แท้นะครับผม แท้นะครับ ขอบตัดฉีกขาดนะครับผม เห็นไหมเอ่ยเห็นไหม นี่นะครับ เดี๋ยวเข้าเรื่องแล้วกันครับจุดตำหนิจ่ายตังค์นะครับ จุดที่หนึ่งนะครับ มา ดูหน้าหลวงปู่กันครับ หน้าไม่เพี้ยนแน่นอนครับผม หน้าต้องไม่เพี้ยนนะครับ แล้วเส้นพื้นนะครับไม่มีอะไรชี้เลย พื้นเหรียญจะไม่เรียบนะพี่จะไม่เรียบนะครับ จะแบบ คุกคุกขาขานะครับผม นะครับ ดูครับนี่ครับ โค้ด ต้องตอกนะครับ ตอกแบบ ชัดอะพี่ ครับ นี่ครับ โค้ดหลุม มาดูจุดที่สองนะครับ จุดที่ผม เอาไว้ดูนะครับพี่จุดที่ผม แค่ อาจจะไม่นิยมแต่ผมลองสังเกตดูนะครับพี่ ลองสังเกตดูก็มีคนบอกผมมานะครับ จากรุ่นนี้นะครับแล้วผมก็ลองดูใช้ได้นะพี่ มันก็แทบจะเกือบทุกเหรียญเลยแทบจะทุกเหรียญเลยนะครับ นะครับ คือตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ คำว่าวัดเนี่ยครับวอแหวนเนี่ยครับ วอแหวนนะพี่วอแหวน จะมีปั๊มซ้อนนะครับ จะมีปั๊มซ้อนนะครับในฝนตกด้วยครับ โอ้ย จะเป็นปั๊มซ้อนนะครับมีปั๊มซ้อน นะครับ คนสอนผมดูเหรียญนี้มาก็บอกว่าแทบทุกเหรียญได้เลยก็ว่าได้จะมีปั๊มอย่างนี้ครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับนี่ครับ เห็นไหมครับนี่ปั๊มซ้อนเนี่ยวอแหวนจะเป็นงี้นะครับ โอ้ย เป็นอะไรวะเนี่ยปรับกล้องลงก่อนครับ นี่ครับปั๊มซ้อนนะพี่ ของเก๊อาจจะมีนะครับแต่ของเก๊มันจะไม่คม นะครับของเก๊จะไม่คมนะครับนี่ครับ เห็นไหมครับปั๊มซ้อนนะครับมันจะแบบตั้งมาเลยครับ ตั้งมา แบบคมอะครับพี่พูดยากมันงงเนี่ย <laughs> จะคมอะพี่เอาง่ายว่าคมของเก๊ทำไม่เหมือนแล้วกันนะครับ เนี่ยของเก๊รายละเอียดมันไม่ได้ครับ หน้าเสือนะครับ เห็นไหมครับ ต้องคมนะครับต้องคมเท่านั้นนะครับนี่ครับ นะครับคมนะครับ หน้าหลวงปู่ไม่เพี้ยนนะครับ นะครับ มาดูจุดที่สองครับ จุดที่สองนะครับ แป๊บหนึ่ง จุดที่สองนะครับจุดที่สองผม จุดที่สองนะครับ ให้ดูนะครับขอบตัดนะ ขอบตัดนะครับต้องเป็นอย่างนี้นะครับพี่นะครับ จำไว้เลยนะครับแคปภาพไว้เลยก็ได้ครับ แคปไว้เลยครับ ขอบตัดนะครับ ขอบตัดนะครับ ของ คำรามนะครับต้องฉีกขาดนะครับเกือบทุกเหรียญของหลวงพ่อสุดเลยนะครับ ครับทุกเหรียญเลยครับต้องฉีกขาดนะครับผม นะครับพลิกฝั่งขวานะครับผม จะเป็นอย่างนี้นะครับผม เป็นอย่างนี้นะครับแต่แท้แน่นอนนะครับ พอสังเกตนะครับพอมาอย่างนี้นะครับเลื่อนลงมาเลื่อนลงมา ก็จะเริ่มฉีกขาดเห็นไหมครับ เห็นไหมครับสังเกตง่ายๆเลยครับ หันขวามานะครับ ปึ๊บ จะเป็นเกือบทุกเหรียญเลยนะครับ ครับผม ประมาณนี้นะครับ เอาเป็นว่า ดูขอบดีกว่าครับดูขอบนะครับเบสิกเหรียญดูขอบนะครับผม ดูขอบว่า ขอบตัดต้องได้นะครับขอบตัดต้องฉีกขาดต้องได้นะครับผม ช่องผมจะแนะนำให้ดูขอบตัดนะพี่ดูแบบ ผมเป็นคนหนึ่งที่เล่นพระไม่ค่อยจำพวกตำหนินะครับจำขอบตัดนะครับผม เดี๋ยววันนี้จบไปเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับพี่ไม่ได้ความรู้ไม่มากก็น้อยก็ จำไว้ต่อๆกันนะครับผมก็ครูพักรักจำมาอีกทีครับ ถ้าน้องสอนผิดหรือว่า บอกอะไรผิดผมต้องขอกราบอภัยโทษณที่นี้ด้วยนะครับผม นะครับถ้าน้องทำผิดพลาดประการใดขอโทษนะครับ ก็ดูไว้เป็น เอา พูดไง ดูหน้าพระไว้แล้วกันนะพี่ตำหนิก็ ตำหนิเดี๋ยวทวนให้ตำหนิที่ผมดูนะครับ ตรงนี้ครับ แคปไปเลยครับพี่แคปไว้แล้วก็ขอบตัดนะครับขอบตัดตั้งนี้นะครับ ครับพี่ ก็วันนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับผมถ้าน้อง ทำผิดพลาดประการใดขอโทษนะครับผมขอโทษนะครับผม ไปแล้วนะครับผมสวัสดีครับกดติดตามกันด้วยนะครับ